เรากันเสร็จนี่เราเราก็ไปขายที่ตลาด
ใช่ก็ไปนู่นสุขุมวิทยี่สิบสอง
แหล่งผมอยู่แถววิ่งครับสุขุมวิทแล้วก็
นานา
เขาขายเป็นโลเหรอคะ
ไอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมี Fc จากสมุทรปราการนะคะขอเข้ามาชมขบวนการผลิตไม้กฤษณานะคะ น้องได้ติดตามมาจากคลิปวิดีโอที่ได้ลงไว้ในช่อง YouTube นะคะ มาชมตั้งแต่ไม้กฤษณาต้นเล็กนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็อยากได้ไปปลูกด้วยนะคะแต่ว่าต้นกฤษณาที่เพาะไว้มันยังไม่โตนะคะ ก็ได้พา Fc เข้ามาบุกตะลุยสวนนะคะ ก็ให้มาสัมผัสในสถานที่จริงดูต้นไม้จริงที่ปลูกจริงเลยนะคะมาดูงานวันนี้นะคะ จะไม่เน้นบรรยายนะคะจะให้ให้เน้นเน้นสอบถามนะคะเน้นเน้นถามแล้วก็ตอบคำถามในสิ่งที่ Fc อยากรู้นะคะ ในสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับไม้กฤษณานะคะจะไม่เน้นบรรยายนะคะเพราะว่า เพราะว่า เราก็เคยไปดูงานแต่ละสถานที่มาแล้วทุกๆคนที่ไปดูงานเนี่ยเขาจะมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามาดูเกี่ยวกับเรื่องไม้กฤษณาเนี่ยสิ่งที่สนใจสิ่งที่อยากรู้จริงๆน่ะคืออะไรเขาก็จะมีคำถามอยู่ในใจแล้วก็จะเตรียมทีนี้เราก็พามาดูของจริงเลยนะคะแล้วก็ให้น้องถามแล้วเราตอบคำถามในสิ่งที่น้องอยากรู้ นะคะแล้วก็พาเดินดูไม้ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ อายุ หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีนะคะเปรียบเทียบกันดูนะคะให้น้องดูก่อนที่ จะตัดสินใจว่าจะปลูก จริงไหมอยากทำอาชีพนี้จริงไหมนะคะ พอน้องได้มาดูแล้วน้องก็มีความสนใจนะคะมีเกิดพลังแรงใจที่อยากจะทำอาชีพเกี่ยวกับไม้กฤษณานี้นะคะ เพราะว่าน้องบอกว่ามีที่อยู่ประมาณสิบไร่นะคะ ที่จังหวัดพิจิตรนะคะก็ไม่อยากให้ที่ว่างเปล่านะคะอยากจะหาอาชีพเสริมซึ่งน้องอ่ะมีอาชีพหลักอยู่แล้วนะคะแต่ก็อยากมีอีกหนึ่งอาชีพทำไว้เพื่อเพื่อในวัยเกษียณนะคะแล้วได้กลับไปอยู่บ้านนะคะ ก็ได้พาน้องเข้ามาสัมผัสแล้วก็ตอบคำถามน้องนะคะ เออ นั่นแหละ
อ๋อถ้ายัง บดมามันเป็นอย่าง
ละเอียดเลยนะ
ใช
นี้ พอ่มันเอาตากหม้อเสร็จเราถึงเอาไปตากที่ลาน
ใช่ใช่
อ๋อ
เรากันเอาน้ำมันก่อน
การก้อนเราไปเชื่อไปกล้า
อ๋อ ถึงเราเห็นไปตากดำๆ
ตากแล้วตากก็เหมือนทิ้งใช่ไหม
ตาดำมันถือฝนมันอยู่ในห้องมันก็ดำ
เรื่องไปทำปุ๋ยทิ้ง
เอาไปทำธูป
เด้
อ๋อตากก็
ยา
ขาย
ขายได้อีกไปทำทูบ
ขายได้อืม
อ๋อ ก็ขายได้ทุกอย่างแล้วนะ
อันนี้ได้ทั้งหมดใช่ไหม
อ๋อที่เขาเชื่อกันครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้คือกัน
เขาบอกเอามากัน กันทั้งหมดเราทิ้งเนี่ยไม่ทิ้งหรอกเอาไปกันทูบ
นี่ไอร้อนนะนะกำลังกันครับเนี่ย
ใช่
นายกำลังกัดอยู่เนี่ยไอร้อนมีไอร้อนเลยเนี่ย
เออร้อนกำลังร้อนเลยนะ
อันนี้กำลังกัน
มีไอร้อนเลยนั่นเลยกำลังกัดเลย
ไอ้ที่รอยดำๆข้างบนอ่ะน้ำมัน
นี่น้ำมัน
น้ำมันที่เรากลั่นออก
อ้าว
นี่น้ำมันนี่เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ นั่นแหละน้ำมันที่ได้
อะไรขาวๆนี่ทำอะไรได้เนี่ย
น้
น้ำ
น้
ทิ้งเหรอ
ทิ้งทิ้ง
ปล่อยทิ้ง
อ้าวแล้ว เท่าไหร่ถึงจะได้นิดเดียวเนี่ย
เออ นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละ
ำนั่นแหละ
นั่นแหละสิ่งที่ได้แหละคือคือ
ไปหมดเลยนะเนี่ย
สิ่งที่ได้
ทองคำดำเนี่ยทองคำดำที่เขาบอก
ไอ้ไอ้นี่ทิ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเอางี้ออกมาได้ไงเนี่ย
เราจะเปิดข้างล่างนี่ไง
เปิดล่างเลยเห็นไหมครับถูก
อ๋อ
ดึงล่างมันใช่ไหมเนี่ย
มันเปิดได้ไหม
อ๋อ
ค่อยๆไล่แล้วน้ำมันมันก็จะลอยใช่ไหมน้ำมันแล้วก็ทิ้ง
แล้วน้ำที่ถ่ายนี่คือเปิดทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
ใช
ให้น้ำดำๆออกมาก่อน
่ ใช่ค่ะ
พอน้ำดำปุ๊บก็กักไว้กักน้ำดำไว้
โอ้
เออ
กักน้ำดำไว้นะ
เออ
ค่อยๆขวดกักน้ำดำไว้
โอ้
แล้วเอาไปเคี่ยวจริงหรือไม่ต้องละ
อืม ไม่อะค่ะ
อันนี้ดมได้ไหมเนี่ย
ขายได้เลย
ได้ขายได้เลย
ได้
กินได้ไหมเนี่ย
มา
เฮ้ยบ้าเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไหนถ่ายรูปหน่อยที่ไหนเลยมา
ไหน
มาเลย กันเลยโอ้โห
<laughs> เพราะว่าถ้าเราไม่มีหม้อเองแถวเนี่ยแถวตำบลบุฟ้าเนี่ยเขาก็มีคนให้เช่าหม้อ
อื
อืม
ม
ไม่มีหม้อให้เช่า
อันนี้หม้อหนึ่งนี่ลงทุนเยอะไหมคะ
หม้อเนี่ยก็ห้าหมื่นนะหม้อหนึ่ง
หม้อละห้าหมื่นห้าหมื่นโอ้โหไล่เจ๊เลย
ต่ออัน อู้ อันนี้ทำเองหรือไปสั่งโรงงานเขามาติดตั้งให้
สั่งสั่ง
สั่งแล้วเขามาติดตั้งให้ใช่ไหม
แล้วก็มาจ้างช่างมาตั้ง
โอ้
มันจะมีโรงงานทำหม้อต่างหาก
โอ้หลายอย่างนะ
อืม
ลงทุนเยอะนะ
อันนี้เยอะเนี่ยที่เราที่ก็ทุบ
เยอะอยู่
เราก็ทุบเอาไปนู่น
ทิ้งนี่มันหมดอายุ
ก็ย้ายอันนั้นย้ายไปอีกที่ใหม่
ย้ายไปบ้าน ไปบ้านเขาหน่อย
ร้อนหนาวอุ่นเลยเลย
ลงกันเลย
ร้อนร้อนร้อยองศา
หนาวอุ่นๆเลย
อันนี้เปิดแก๊สตลอด
อืม ใช่ค่ะ แก๊สใช้แก๊สตลอด
ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่สร้างแก๊สสร้างที่ไหนอ่ะ
ต้มอยู่ห้าวัน ชุดหนึ่งห้าวัน
สร้างมาแล้ว
ครับ
เนี่ยสร้างเนี่ย
อ่ะ
แก๊สน่ะมาจากไหนอ่ะ
แก๊สอันไหน
ถังอยู่ข้างนอกอะค่ะ
นั่งอยู่ข้างนอกเลย
อ๋อเอาไว้ใกล้ๆกันไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวระเบิด
เดี๋ยวไปอย่า
อ๋อ
ร้อนเนี่ย
ลืมเด้อ
อืม
เดี๋ยวไปลืมเด้อ
หลายหลายอย่างนะ
ตัวก็จะตาย
เหมือนทำโรงงานเหมือนโรงงานนั่นเลยเนี่ยไว้แบบแก๊ส
<laughs> ใช่ค่ะใช่
แก๊สไว้อีกลำเลียงท่อมา
ใช่ลำเลียงท่อมาอืม
อืมทำ ทำแบบว่าถูกถูกสักถูกเลยถูกวิธีเลย
เออมากก็ยาย
อืม เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ตั้งโรงกลั่นได้ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เราถ้าถ้าถ้าเราจะทำเอง เราต้องศึกษากฎหมายของจังหวัดเราด้วย
อืมเหมือนที่พื้นพื้นที่สีเขีเอยสีม่วง
อืม สีเขียว สีม่วง สีแดงสีอะไรนั่นแหละ
ใช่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  ครับ
อืม
กลัวเราไประเบิดใส่เขา
ใช่
อืมใช่
หรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่
ก็ต้องทำ
พื้นที่ชุมชนพวกอะไรอย่างนี้คนเยอะ
ใช่
แต่
ชุมชนจะต้องมีประชาคมประชาคมต้องมี
แต่ว่าเรา
เค พี ไอ เวลาเราไปยื่นเรื่องอะ
ครับ
อืม
บางพื้นที่มันก็ขึ้นเป็นอุตสาหกรรมได้บาง แต่ที่นี่ขึ้นขึ้นไม่ได้ ได้แค่วิสาหกิจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
สาหกิจชุมชนนะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะมันมันประกาศเป็นพื้นที่สีเขียวก่อน
ครับ
ถ้าถ้าของปราจีนถ้าเดินเรื่องอุตสาหกรรมก่อนประกาศพื้นที่สีเขียวมันก็ทำได้
อืม
อืม
แล้วแล้วเราพอกันเสร็จนี่เราเราก็ไปขายที่ตลาด
ใช่ก็ไปนู่น
ใช่ไหม โอ้ขวด
สุขุมวิทยี่สิบสอง
แหล่งผมอยู่แถววิ่งครับสุขุมวิทแล้วก็
นานา
เขาขายเป็นโลเหรอคะ
ไอ
ไม่ไม่ถึงว่าเป็น
ขายเป็นกรัม
ซอยซอยคาวบอยนะผมเที่ยวสมัยก่อนนะสุขุมวิทสามสามคัตนาน่ะ
นานาน่ะ เนี่ยแถวนานา
หมายถึงว่าเรามีขวดน้ำมันอย่างเงี้ยแล้วก็ขวดเนี่ยไปเดินขายที่นู่นเหรอหรือว่า
อืมมันจะมีร้าน
มีร้าน
ร้านร้าน
อ๋อ
เราก็ไปเสนอเขาด
อ๋อ
แหลู่งแล้วเราเที่ยวเขาเที่ยวแล้วซอยคาวบอยซอยสามสามอะไร
ใช่ อืม
เขาขายเป็นขวดหรือขายเป็นโลขายเป็นไง
ผมเที่ยว พัฒนา
ขายเป็นกำ เป็นกำแล้วแต่เขาจะสั่งถ้าเขาเราตัวอย่างไปสองกำสามกำให้เขาดมดูถ้าเขาถูกใจเขาก็สั่งเราเป็นร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
เนาะ
แล้วเราก็ทำส่งเขา
ใช่
กำเท่าไหร่ละ
สมมติอนาคตเราพอเราปลูกแล้วเราก็ให้พี่เขา
กำนึงก็ร้อยกว่าบาท
ให้กิจการเราไม่ต้องไป
ไม่เนี่ย
อืม
พอจะได้อย่างเงี้ย ต้องอีกกี่ปีแปดปีสิบปี
แปดปีแปดปีขึ้น
โอ้ แปดปีแบบ
เหมือนอย่างที่เราเดินผ่านมานั่นแหละแปดปี
แปดปีพอจะเป็นน้ำมันขาย
ใช่
โอ
แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า
้
น้ำมันออกดีไหม ถ้าเราดูแลดีใส่ปุ๋ย ไม้เรามันดีมันก็ออกเยอะ
ทางที่ดีปลูกต้นขายง่ายกว่า
ใช่
ขายแบบ
อืม
พี่เขาไปปักยายบอกว่าเขาไปเหมาตามแบบ
โอ้แล้วก็เราก็ให้ไปเหมาได้นะต้องไปดูเนาะโทรไปดู
ได้
เหมา
สมมตินะสมมติปลูกไว้เฮ้ย
เออ
ไร่หนึ่งไร่หนึ่งร้อยต้น
อืม
พี่มาดูหน่อยดิมาดู
อืม
ร้อยต้นซื้อไหมไม่ซื้อ
ซื้ออยู่ถ้ามันคุ้มค่าแบบถ้าแต่ถ้าแบบ ให้มันโตเนาะปลูกให้มันโตแต่ถ้ามันเล็กๆหน้าสองหน้าสามเงี้ยเราก็ไม่มันก็ไม่คุ้มที่เราจะไป
แต่มัน อ๋อ
อ๋อ
ปลูกให้มันโต
ต้องให้มันใหญ่ๆนะ
ใช่
อ๋อ
ห้าปีสิบปีห้าสักห้าปีใช่ไหม
อืม
ให้มันโต
อ่าปีสิบสิบปี
แปดปี
แปด
แปด
นะ
ปียาย
ปี
เออ
บอกแปดปีมันได้แค่นั้นเองไงสิบกว่าปี
สิบหกไร่สิบหกไร่ลงให้หมดเลย
แปดปี เออลงน้อยๆ
เอาให้มัน
แปด
ก่อนศึกษาดูก่อนอย่าเพิ่งลงเยอะเพราะว่าเออ
<laughs> กระจายกระจายมันอืม
ศึกษาดูก่อนศึกษาดูพื้นที่ก่อน
เสียงมันเดือดตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเปิดตลอดทำตลอดเลย
แล้วแล้วพี่จะลุกมันน้ำมันจะแห้งไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาข้างล่างก็ได้เอา
เพื่อนนะนั่งล่างเขาดนนะ
อืม
อืม
<laughs> เปิดดูได้เปิดดูได้
อืม
อะไรแล้วพี่ต้อง
<laughs>
ถ่ายนะถ่ายกันโอ้
ยังไม่
ยังไม่ทันไปเอาก็
แค่แค่ที่นะยังไม่ยังไม่มีกินเลยนะ
อย่าสับมือเป็นพอ
อืม
<laughs>
อืม นะ เนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
เออ
นี่